ชอบดังโง่ก็กินดังโง่ค่ะ ว้าวเหนียวนุ่ม
หนูชอบกินมัน
อันนี้คือไดฟูกุนะคะทุกคน ดูดิมันแบบอู้เหนียวและนุ่มแบบคล้ายๆมัชเมลโล่อะว้าว ไอศครีมมาแล้ว
ไอศ ครีมโดนเกลือ
ฮะโหเหนียวนุ่มหอม อร่อย
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย ระวังสะพานหัก
ระวังสะพานหักไม่หักหรอกค่ะเลย
เย้
<laughs> เป้าหมายคือจะมาตรงนี้ใช่ไหม ชิงช้า ขึ้นได้ไหมอ่ะพ่ออุ้มขึ้นนะคะ <laughs> เย้ โอ้โห
กินที่ไหน
เป็นไง ชอบไหม นี่ โอ้โหนั่นอะไรอะคะ
จะกินไอติม
ไอติมเหรอคะไหนคะ ว้าว มันคืออะไรคะ
ก็คือไอติม
มัน มันคือดังโงะวิธีกินคือให้จิ้มแบบนี้ค่ะลูกเนี่ยน้ำตาลเขาเนี่ย เนี่ยลองดูดิลองดูดิ เนี่ยเนี่ยจิ้มอันนี้จิ้มอันนี้ลองดิ
ชิมสิ
อ่ะมันจะเป็นไงลองชิมสิคะ
น้ำตาลน้ำตาลเขาเรียกว่าน้ำตาล
อืมอร่อย
อืมเป็นไง อร่อยเหรอ อันนี้จะไม่มีไส้ใช่ไหมไหนดูดิดูดิโอ้โหพ่อชิมพ่อชิม
เหนียว
มันจะเหนียวเหนียวนุ่มๆค่ะ
อืมหอม
หอมเหรออร่อยเหรอ
หอมอร่อย
โอ้โห
เงืดเงืด
อันเนี้ยรออันนี้อะคะอันนี้อะไรคะอันนี้คือไดฟูกุนะคะทุกคนอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ไส้ช็อกโกแลตนะคะส่วนอันนี้เป็นอะไรนะอัญชันไส้งาดำอ่าลองดีไซน์ลองชิมอ่าลองชิมดิลองกัดดูดิชอบไหม
ให้กิน
ไม่เอาไม่
ไม่เอาชอบอันนี้เหรอะคะชอบดังโง่อะคะชอบดังโง่ก็กินดังโง่ค่ะว้าว
เดี๋ยวไปชิม
หนูชอบกินมัน
เหนียวนุ่ม ชอบกินมันเหรอเป็นไงแม่ขอชิมหน่อยดิ
ไม่ชอบกิน
อ้าว <laughs> ได้ยินว่าหนูชอบกลิ่นโอ้ยแดดมาเอาแล้วพี่ดิบโดนแดดอีกแล้วขยับขยับขยับย้ายย้ายโอ้โหดูดิแดดแดดส่อง
มันจะมีรสชาติหอมหอมหวานหวานมันมันๆอมเปรี้ยวกับสตรอเบอรี่
อยากชิมดังโง่อะไหนดังโง่ดังโง่ดังโง่ชิมด้วยโอ้ยเหนียวโอ้หอมอ่ะชิมนะอุ้ยมันแบบขออนุญาตจับนะคะทุกคนแม่ขอจับเพื่อที่จะโชว์ความนี้ให้มันนี่ให้ดูดูดิมันแบบอู้เหนียวและนุ่มแบบคล้ายๆมัชเมลโล่อะ
อื
<laughs> ใช่ไหมดีไซน์
ม ใช่
เหนียวนุ่มคล้ายๆมัชเมลโล่เลยค่ะทุกคนกินดีกว่าอืออะไรคะไม่จิ้มเหรอคะ <laughs> ชอบแต่แป้งเหรอคะชิมไดฟูกุดีกว่าค่ะทุกคนนี่อืมอืม
เอาไปคอเหนียวมาก
อร่อย
รอกินไอติม
รอกินไอติมเหรอคะ อืมเดี๋ยวดีไซน์รอกินไอติมเดี๋ยวรอดูไอติมนะคะทุกคน ว้าวไอศครีมมาแล้ว
ไอศ ครีมโดนกลัว
ฮะ กลัวไอติมเหรอคะทำไมคะ โอ้โหกรอบไหม อร่อยไหมคะ โอ้มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะทุกคนนี่ไอศครีมรสสตรอเบอรี่นะแล้วก็มีสตรอเบอรี่นะน่ากินมากเลยอ่ะ อ่ะ มากินด้วยกันค่ะ อุ้ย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 ชอบอันไหนที่สุด
เท่านี้
เมนูนี้แหละที่รอคอยใช่ไหม <laughs> โอ้โหแต่กินเยอะไม่ได้นะ คนป่วยเพิ่งออกโรงพยาบาลมายังกินเยอะไม่ได้นะคะ อันนี้จะหมดแล้วเหรอ เฮ้ยดังโงะจะหมดแล้ว มีคนแอบกิน <laughs> กินอยู่ไหมคะดังโงะลองกินกับไอติมไหมคะ อาจแม่ว่าน่าจะอร่อยนะกินกับไอติมอ่ะ โหเหนียวนุ่มหอมอร่อย เป็นไงเป็นไง <laughs> อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่ไดฟูกุจังหวัดเชียงใหม่นะคะนี่เผื่อใครอยากมาลองทานแบบดีไซน์บ้างนะคะทุกคนนี่อร่อยมากเลยนะโอเคสำหรับวันนี้นะคะแม่กุ้งพ่อป๋องน้องดีไซน์แล้วก็นักเกมขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
บ๊ายบายอ่านักเกมยังไม่ออกกล้องเลยลืมไป <laughs>